นานๆทียิ้มมันจะนวดให้พ่อนะถ้าพ่อยิ่งชมนี่มันยิ่งดีใจนะพ่อนะ
มันจะเมื่อยมากกว่าเก่านะยิ้มนะเรื่องจริง
พ่อไม่เคยเห็นเตียง
เดี๋ยวมันจะต้องมีคนคล่อมกูแล้วล็อกกูไว้แล้วมึงจะต้องอะไร
ไม่มี
ฮะ
คนบ้าเลยกูรุ่นใหญ่แล้วไม่มีใครกล้ายุ่งกับกูหรอก
เนี่ย
นี่กระสันนี่กระสันนี่
พ่อนวดพ่อเจ็บปวดตรงไหนเป็นพิเศษไหมพ่อ
หัดอะไรไม่แกล้งเยอะแกล้งแยะวันไหนไม่แกล้งสักวันหนึ่งก็ได้
เออเอาโอเค เออ
ตามองตาสายตามาจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าน
เสียใจเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งที่คาดหวังมันพลาดพลั้งไป
นวดอยู่ โอ้ย
ป่าเป็นอะไร
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้มาเรียบร้อยได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับคนดูครับ
เดี๋ยวหนูนวดให้นะพี่นะ
เห็นบรรยากาศอย่างนี้เตียงอย่างนี้ก่อนอื่นต้องสวัสดีคนดูก่อนครับ
เป็นไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ yimnoiyimyai นะคะวันนี้เรามาร่วมมือกับพี่น้องใช่ไหมนะคะ
เชียงแฮครับผม
วันนี้นะคะเรามาร่วมมือกับพี่น้องเพราะว่าเราจะมาแก้แค้น
เรามาในธีมของสปา
เอ้ยเดี๋ยวใส่เสื้อแดงเหมือนกันทำไมเนี่ย
เฮ้ยสัตว์เลยนี่มึงอีกแล้วอ่ะเอ้าก็ธีมร้านสปาไง
อ๋อ
ร้านไทยมัสซาจเรามีเตียงสปาไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
ส่วนวันนี้นี่ต้องบอกว่าเราต้องแกล้งคนในบ้าน
ยังไง
เดี๋ยวน้องโบรับหน้าที่เป็นหมอนวด
คน หมอนวด
คนนวดกดจุดคลายเส้นเดี๋ยวพี่จะเป็นคนมอบความรักให้ทุกคนเอง
มึงพูดแล้วมึง
นี่ต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะพี่น้องเขาส่งมาให้พี่โบเลยเขาบอกว่าอยากจะเล่นเป็นบทมอบความรักมาก
ผมจะมอบความรักให้กับทุกคนนี่คือความรักของแมนสวง รับรองต้องมีคนอ้วกแตกกันบ้างแหละ
เหมือนคลิปนี้ พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคนในบ้านหรือยังพี่มาถ้าพร้อมแล้ว
เย้
จัดไป
ไปเราเยอะไหม
มาดูกันค่ะว่าจะมันแค่ไหนในคลิปนี้
โหอะไรเนี่ย
ไงก็เขาแอบกระซิบ
หน้าตาอย่างกระชักโคก
ชักโครกอะไรของตัว
นั่งยังไง
นี่เดี๋ยวตัวนอนคว่ำเลยเดี๋ยวเขาจะนวดข้างหลังถอดเสื้อไหมล่ะ
โอ้ โหไม่ต้องถอดหรอกแค่นี้มันก็ครึ่งเอวแล้วเนี่ย
ฉีดยาเขียว เดี๋ยวจะให้ตัวดูนี่ตัวดม
ดีจังเลย
นอนคว่ำเลยเดี๋ยวตัวหลับไปได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขา
เอ๊ะ คว่ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขา
ไปเรียนนวดมาจากไหนเนี่ย
เขาก็ดูตามอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอออะไรอ่ะ ไป เข้ามา
Only you.
ไอ้เหี้ย
เขาย่องมาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบแล้วเขาก็วิ่งหนีไป
ลงไป
อะไร
เป็นไร
เอาอ้วกมาเลย มีคนมาขี้ใส่หน้า
ร้านอะไรนะขอรีวิวหน่อย ขอรีวิวทางร้านหน่อย
เฮีย ไอ้สัตว์
ไม่ผ่อนคลายเหรอ
โอ้ยมึงดูตากูด้วย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูจะรอดค่ำคืนนี้ไหมเนี่ย มาห่าเลยล่ะโอ้โหยังกระตูดอาม่าเลยไม่อาม่าหรอก
การนี้บอกก่อนนะ
ได้ ไอ้เหี้ยฝันร้าย
มันจะ18บวกเปล่า
เฮ้ย
เปิดเพลงให้อารมณ์ด้วยดิโอ้โห
เพลงไม่ต้องเปิดพี่ เพลงอโรมาเหรอ
เออ มา ต้องถอดเก่งด้วยป่ะ
ไม่ต้องถอดเกง
ต้องถอดเก่งด้วย
บ้ากามนักหลมมึงอ่ะ
วิธีการนวดเดี๋ยวหนูบอกง่ายๆอันนี้ยาเขียว พี่ปวดตรงไหนเป็นพิเศษสะบักไหล่
ช่วงนี้ปวดช่วงนี้เพราะว่าทำงานเยอะ
ทำงานเยอะจริง
ฮะทำงานเยอะพี่พูดอะไรอ่ะ
ผมตัดคลิปนะครับ
ไม่เคยเห็น
อ่ะคุณไม่เคยดูเลย ผมตัดในช่อง
คลิปอะไรอ่ะ
กดนะกดลงกด ตรงนี้ป่ะ
อีกนิดแรงนิดนึง
นอนจะง่ายกว่า
พี่นอนพี่นอน
นอนง่ายกว่าเยอะ
แล้วนอกจากสะบักหลังไม่ใช่
เหรอ
หนูจะนวดหลัง
นี่เห็นไหมนี่พี่ไม่เคยไปเตียงนวดสิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเขาเอาให้เอาหน้าอุดเข้าไปเขามันจะนอนสบายไงเห็นปะ
เฮ้ย
มันจะไม่อึดอัดหน้า มันจะไม่อึดอัดหน้า
อ๋อแล้วเป็นไงเวลาก้มมันต้องแบบค้ำคออย่างนี้ใช่ป่ะ
ว่าหนู
ไม่ทำอย่างกูเลยนะ
ต้องขึ้นข้างบน
โอ้โห
โอเค
ดีไหมเออ
ได้ไหมพี่
โอ้
เสร็จกูแน่
มึงเจอกูแน่
โอ้ยเอ้ย
โอเค
โอ้ยเอ้ย โอ้ย
แกตัวเอง
คันปะเนี่ย หลับตาย
ชูเม่ง
เขาเข้ามาตอนหนูหลับเขาจับเขาจูบเขาลูบเขาไล่แล้วเขาก็แก้กางเกงใน
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
เขินหน้าแดงเลยอ่ะผมโดนไปแล้ว ชูเม่งร้าย
คือเมื่อคืนฝันว่าเจองู ไอ้สัตว์เช้ามาเจอจริงใครคนต่อไปวะกูอยากเล่นด้วย
น่ากลัวมากูน่ากลัวกับมันเอง
ขนลุก
ไปตามพ่อกันไปนวดพ่อซะหน่อยโหนานๆจะทำความดีสักทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวแวะแดก
ติดแดกเนี่ยมันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความโชคร้ายได้
พ่อครับ
อาบน้ำแล้วนะ
ตายห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยเลย
เฮ้ยอาบน้ำไม่เกี่ยวกันจะนวดให้ไปนวดไปนวดไหล่นวดอะไรนานๆมันจะได้คลายเมื่อย
นวดยาเขียวพ่อ แก้ปวด
จริงเลยเชียร์
ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ อาบน้ำแล้วนะ
อุ้ยตาย
นวดผ่อนคลายอโรมาเฉยพ่อ
ตัวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
พ่อขายพาแดกหมดหิ้งแล้ว
อ้าว
โล่งเชียร์
พ่อขายหมดแล้วเหรอเฮ้ย
พ่อขาย
หมดแล้ว
อย่างน้อยก็4-5 แสนละเว้ย
มึงจะขายกันทั้งมึง
โอ้โห
มึงรู้ไหมว่าร้อนเงินแล้วมันเป็นยังไง
มานี่เดี๋ยวไปนวดให้เดี๋ยวไปนวดให้ไปเดี๋ยวไปเจอที่ห้องนวดเลยไป โอ้ยถ้านวดดีแถมให้ด้วย
ไปเลย
ถ้านวดแล้วชมนะ
เร็วพ่อไปนวดแล้วยังอยู่นี่อยู่เลย นานๆทียิ้มมันจะนวดให้พ่อนะถ้าพ่อยิ่งชมนี่มันยิ่งดีใจนะพ่อนะ
จะเมื่อยมากกว่าเก่านะยิ้มนะ
หอมไหมหอมยาเขียวไหมพ่อ
ทำไมทำรู้เนี่ย
เอ้านี่มันเป็นอย่างนี้ เอ้ามันจะได้ไม่อึดอัดไงพ่อไม่เคยไปนวดสินี่
ใช่หน้ามันจะไม่คล้ำไงพ่อ
พ่อตลกเฉยเลย เรื่องจริงพ่อไม่เคยเห็นเตียง
เดี๋ยวมันจะต้องมีคนคล่อมกูแล้วล็อกกูไว้แล้วมึงจะต้องอะไร
ไม่มี บ้าเลย
กูรุ่นใหญ่แล้วไม่มีใครกล้ายุ่งกับกูหรอก
เฉย
แน่ใจ
แน่ใจ
สั่งเตียงมาพิเศษเลยนะพ่อ
ไม่ใช่เตียงธรรมดาเนี่ยเตียงไม่ใช่ถูกนะเตียงนักหมอนวดนะเดี๋ยว search ให้ดูว่าในเตียงหมอนวดเป็นอย่างนี้
อาบน้ำแล้วนะ
ไม่เลอะจะบ้าแล้วใครมาทำเลอะอะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันไว้ใจเหี้ยอะไรมันได้ไหนอะในห้องเละ
ยา ยาอยู่ไหนยาเขียวอ่ะ
เอายาอยู่ไหน
ยาเขียวไปไหนล่ะ
พ่อเขาหัวเล็กไงหัวเขามุดลงไปข้างล่างได้เลย เออแกดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ โธ่ เราก็แก้กระสันได้เกิดมาไม่เคยนวดพ่อเลยนะบอกให้เนี่ย โอ้โหนานๆเราจะได้มานวดพ่อสักที
ไอ้เหี้ย
นี่กระสันนี่กระสัน
พ่อเจ็บปวดตรงไหนเป็นพิเศษไหมพ่อ
ตรงไหนตรงไหนชี้ได้นะชี้ได้
มันก็ทั้งตัวแหละ
ทั้งตัวเลยเหรอ
อย่าแกล้งนะ
ไม่แกล้งคนอะไรมันจะไปแกล้งตลอดเวลา บ้าหรือไง หัดอะไรไม่แกล้งเยอะแกล้งแยะวันไหนไม่แกล้งสักวันมันก็ได้
โอเค
ตามองตาสายตามาจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าน
ไม่เป็นไร ป๋าเป็นไรครับป๋า
เสียใจเป็นธรรมดา เมื่อสิ่งที่คาดหวังมันพลาดพลั้งไป
ป๋าเป็นอะไร เป็นอะไรครับป๋า
พูดอะไรกูก็รู้แล้ว
ทำรักกันแล้วไง
ว่าแล้ว
อะไรพ่อ
มาจุ๊บกูมาจุ๊บกู
พ่อยังดีนะพ่อโดนแค่จุ๊บอ่ะ
มึงไม่ต้องจุ๊บมึงแค่พูดกูก็รู้แล้วมึงรักกู
กูว่าอยู่มึงละ
เสียเหลี่ยมแล้ว
ไอ้เหี้ย
พ่อไปล้างอะไร พ่อไม่ต้องล้างหรอกอาบน้ำเลย
นี่หมักมาเต็มที่เลยนะ
กูให้ไปแอบในส้วมไม่ใช่แอบไปแดกขี้ไอ้สัตว์
ก็แดก
แอบเฉย
ก็เขามีคั่วกลิ้งใส่สตอเขากินมา